ความติดใจก็เป็นสัญโยชน์ ภิกขุทั้งหลาย เหตุสามอย่างเหล่านี้ ทำให้เกิดกรรม สามอย่างอะไรบ้าง คือ ภิกขุทั้งหลาย ความพอใจย่อมเกิด เพราะปารภธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะในอดีต ภิกขุทั้งหลาย ความพอใจย่อมเกิด เพราะปารภธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะ ในอนาคต ภิกขุทั้งหลาย ความพอใจย่อมเกิด เพราะปารภธรรม อันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะ ในปัจจุบัน ภิกขุทั้งหลาย ความพอใจย่อมเกิด เพราะปารภธรรม อันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะ ในอดีตเป็นอย่างไร คือ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลตรึกตรองตามด้วยใจ ถึงธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะในอดีต เมื่อตรึกตรองตามด้วยใจอยู่ ย่อมเกิดความพอใจ ผู้ที่เกิดความพอใจแล้ว ก็ชื่อว่าถูกธรรมะเหล่านั้นผูกไว้แล้ว ภิกขุทั้งหลาย เรากล่าวความติดใจนั้นว่าเป็นสัญโยชน์ ภิกขุทั้งหลาย ความพอใจย่อมเกิด เพราะปารภธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะในอดีต เป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย ความพอใจย่อมเกิด เพราะปารภธรรม อันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะในอนาคตเป็นอย่างไร คือ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลตรึกตรองตามด้วยใจถึงธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะในอนาคต เมื่อตรึกตรองตามด้วยใจอยู่ ย่อมเกิดความพอใจ ผู้ที่เกิดความพอใจแล้วก็ชื่อว่าถูกธรรมเหล่านั้นผูกไว้แล้ว ภิกขุทั้งหลาย เรากล่าวความติดใจนั้นว่าเป็นสัญโยชน์ ภิกขุทั้งหลาย ความพอใจย่อมเกิด เพราะปารภธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะ ในอนาคต เป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย ความพอใจย่อมเกิด เพราะปารภธรรม อันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะในปัจจุบันเป็นอย่างไร คือ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลตรึกตรองตามด้วยใจถึงธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะ ในปัจจุบัน เมื่อตรึกตรองตามด้วยใจอยู่ ย่อมเกิดความพอใจ ผู้ที่เกิดความพอใจแล้วก็ชื่อว่า ถูกธรรมเหล่านั้นผูกไว้แล้ว ภิกขุทั้งหลาย เรากล่าวความติดใจนั้นว่าเป็นสัญโญชน์ ภิกขุทั้งหลาย ความพอใจย่อมเกิดเพราะปารภธรรม อันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะในปัจจุบัน เป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย เหตุสามอย่างเหล่านี้แลทำให้เกิดกรรม ภิกขุทั้งหลาย เหตุสามอย่างเหล่านี้ทำให้เกิดกรรม สามอย่างอะไรบ้าง คือ ภิกขุทั้งหลาย ความพอใจย่อมไม่เกิดเพราะปารภธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะในอดีต ภิกขุทั้งหลาย ความพอใจย่อมไม่เกิด เพราะปารภธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะ ในอนาคต ภิกขุทั้งหลาย ความพอใจย่อมไม่เกิดเพราะปารภธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะ ในปัจจุบัน ภิกขุทั้งหลาย ความพอใจย่อมไม่เกิดเพราะปารภธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะ ในอดีตเป็นอย่างไร คือ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลรู้ชัดซึ่งผล อันจะเกิดต่อไป ของธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะในอดีต ครั้นรู้ชัดแล้ว ก็กลับใจเสียจากเรื่องนั้น ครั้นกลับใจได้แล้วก็คลายใจออก และแทงตลอดด้วยปัญญา ภิกขุทั้งหลาย ความพอใจย่อมไม่เกิดเพราะปารภธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะในอดีตเป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย ความพอใจย่อมไม่เกิดเพราะปารภธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะในอนาคต เป็นอย่างไร คือ ภิกขุทั้งหลายบุคคลรู้ชัดซึ่งผลอันจะเกิดต่อไปของธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะในอนาคต ครั้นรู้ชัดแล้วก็กลับใจเสียจากเรื่องนั้น ครั้นกลับใจได้แล้วก็คลายใจออก และแทงตลอดด้วยปัญญา ภิกขุทั้งหลายความพอใจย่อมไม่เกิด เพราะปารภธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะในอนาคต เป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายความพอใจย่อมไม่เกิดเพราะปารภธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะ ในปัจจุบันเป็นอย่างไร คือ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลรู้ชัดซึ่งผลอันจะเกิดต่อไปของธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะในปัจจุบัน ครั้นรู้ชัดแล้วก็กลับใจเสียจากเรื่องนั้น ครั้นกลับใจได้แล้วก็คลายใจออก และแทงตลอดด้วยปัญญา ภิกขุทั้งหลาย ความพอใจย่อมไม่เกิดเพราะปารภธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะ ในปัจจุบันเป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย เหตุสามอย่างเหล่านี้แลทำให้เกิดกรรม